อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้เกษตรจริงจังของเราอยู่กันที่เรื่องป่าดีกว่าพี่น้อง วันนี้จะมาชักชวนทุกคนปลูกป่า นี่ เพราะว่ามันร้อนมากๆ เลยไง นี่ ของผมก็กอไผ่เนี่ย กอไผ่เนี่ยพี่น้อง ร่มรื่นร่มเย็นมากๆ เลย อันเนี้ยกินหน่อได้ด้วย ลำใช้ได้ด้วย ได้ด้วย นี่พี่น้อง กอใหญ่เลย ถ้าฤดูฝนน่ะจะมีหน่อมาเยอะเลย เราต้องคอยดูให้ดี หน้าฝนน่ะ หน่อไม้โตเร็วพี่น้อง แต่ว่าหน้านี้ก็ โอ้โห หน่อโผล่ขึ้นมากว่าจะขยับได้ทีละหน่อยเนี่ยช้ามากเลย เพราะว่ามันแห้งแล้งไง นี่ก็คือต้นมะฮอกกานีพี่น้อง นี่ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะ นี่ผมปลูกมา 4 ปีแล้ว ปลูกมา 4 ปีแล้วก็ โอ้โห มันอยู่ใต้ร่มมะพร้าวกับกอไผ่ แต่มันก็พยายามจะตรงขึ้นไปนะพี่น้อง มะฮอกกานีนี่เป็นไม้นอก <coughs> เป็นไม้ที่ดังมาจากในป่าอะไรนะ ที่ว่า 30 คนโอบหรืออะไร เดอะทรีมะฮอกกานีพี่น้อง เขามีชื่อ ไอ้ต้นนั้นนะ ผมก็เลยเอามาปลูกติดไว้ เอาไว้ดูสองต้น นี่อีกต้น สูงแข่งกับสะเดาเลย ต้นมันตรงมากๆ เลยพี่น้อง มะฮอกกานี แต่ว่า 4 ปีนั่นเนี่ย นี่ต้นสะเดาเนี่ย ไม้พื้นบ้านนี่โตเร็วมากๆ เลย สะเดาโตแซงมาแล้ว อันนี้ก็จะแซงเลยนี่ สะเดา นี่พี่น้อง นี่ก็สะเดา สะเดานี่ก็โตเร็วพี่น้อง นี่ผมไม่ได้ปลูกเลยนะ สะเดาอะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนนี้ต้นมะค่าโมง แล้วข้างในนู้นก็ ไอ้ด้านนู้นก็หลังกอไผ่ไปก็เป็นสะเดาที่นกมาช่วยปลูก ต่อไปเนี้ยนะ <coughs> โลกเราก็จะร้อน ร้อนขึ้นทุกวันพี่น้อง เพราะว่าเราปล่อยมลพิษไป <coughs> คราวเนี้ยเขาก็เลยมีคนสนับสนุนให้คนปลูกป่าใช่ปะ ต้องสนับสนุนอย่างจริงจังอะ สนับสนุนเล่นๆ ก็ไม่เป็นผลไง ก็ต้องสนับสนุนอย่างจริงจัง เป็นด้วยการที่ว่าซื้ออากาศพี่น้อง ใครปลูกป่าเนี่ย ใครปลูกต้นไม้อะ ก็ไปเข้าร่วมแล้วก็จดข้อมูล แล้วก็ ตรวจวัดว่าดูดซับคาร์บอนได้เท่าไหร่ แต่ธกสเนี่ยให้ราคาดีมากๆเลยพี่น้อง เพราะว่าเขากำลังสนับสนุน โลกมันร้อนมาก รวมกันเป็นการรวมตัวกันระดับโลกเลยพี่น้อง ว่าต้องช่วยกันเนี่ย เซฟโลกใบเนี้ยไม่ให้ร้อนไปกว่านี้แล้ว ต้องลดลงมาแล้ว ที่เขาบอกว่า zero เป็นศูนย์นะพี่น้อง Net zero หรืออะไร ที่ว่า zero ก็ตัวนี้แหละ ตัวคาร์บอนนี่แหละ เพราะว่าโลกเราเนี่ย ถ้าร้อนมากๆก็เหมือนคนป่วยพี่น้อง คนตัวร้อนอะ คนตัวร้อนนี่ก็ ถ้าตัวร้อนมากๆไปถึงเท่าไหร่อะ ตายอะ ถ้าตัวร้อนขึ้นไป 37.5 เอ้ย หรือ 39 40 เลยเนี่ย เกิน 37.5 ไปเนี่ยคือไม่สบายหรืออะไร แล้วถ้าเกินไปมากๆแล้วตายได้เลย ก็เหมือนกันกับโลกเราเนี่ยพี่น้อง คือตายกันหมดโลกไง ไม่ใช่ว่ามึงตายกูตาย มึงก็ตายกูก็ตายอะ ทุกคนตายอะ ทุกคนอยู่ เขาก็เลยต้องมารณรงค์ให้ปลูกต้นไม้ แต่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาว่า <coughs> ต้นหนึ่งเนี่ย ขนาดเท่าเนี้ยมันสามารถดูดซับคาร์บอนได้เท่าไหร่ ยังไม่ได้สรุปมาได้ชัดเจนนะ ที่มีอยู่ในหัวผม เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าไร่หนึ่งเนี่ย จะได้สักกี่ตันคาร์บอน ว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าพี่น้อง ถ้าเกิดปีหนึ่งอะ เราได้ค่าขายอากาศจากการที่เราปลูกป่าไปนะ ปีหนึ่งอะ ต่อ 1 ไร่อะ ได้สักเกิน 1,500 บาทนะ <coughs> ถ้านะ สมมตินะ ถ้าเกิน 1,500 บาทนะ ก็ดีกว่าราคาให้เขาเช่าไร่เช่านาเลยใช่ปะล่ะ ถ้าราคาเกิน 1,500 อะ เพราะว่าเขาเช่ากันไร่ละเกินพันอยู่ เป็นพัน ปีหนึ่งนะ แต่ถ้าราคาถูกมันก็ไม่จูงใจไงพี่น้อง สำหรับคนที่เขาต้องการเงิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีตรงเนี้ย ไม่มีคาร์บอนเครดิตอะ ผมก็ยังปลูกป่าอยู่ดี เพราะว่าใบไม้ อากาศสดชื่น เราได้อยู่ที่อากาศสดชื่น ได้เป็น อะไรนะ หลักทรัพย์เนี่ย โตขึ้นทุกวัน เป็นหลักทรัพย์ได้เลยนะพี่น้อง เขาเรียก passive income นะ ถ้ามันโตแล้วนะ คือเราไม่ต้องดูแลมันแล้วนะ ถ้าเราไม่ดูแลมันนะ มันก็จะมีค่ามูลค่าเพิ่มมันไปในตัวเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ยพี่น้อง ถ้าขายขุดล้อมก็แถวบ้านผมขายต้นละ 300 มีนายหน้ามาซื้อแล้วก็ไปส่งออกไปทางซาอุพวกอะไรพวกนั้นน่ะ เพราะว่าเขากำลังจะสร้างเมืองสีเขียว นี่ต้นสะเดาขึ้นเอง โตไวมากๆ เลยพี่น้อง ถ้าเกิดว่าปลูกป่าเนี่ย ผมแนะนำเลย ให้เอาสะเดาไปด้วย วนวาดด้วย เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง เราให้น้ำไป แต่ว่าสะเดานี่ก็เป็นไม้ที่ระยะสั้นพี่น้อง ผมแผนการนะ คือเราก็ได้ใช้ก่อนไง มันโตเร็วไง เอาไว้ทำฟืนเผาถ่านเนี่ย ทำตัวไม้ก็ได้ แต่คุณสมบัติมันไม่ดีมาก ประโยชน์มันเยอะพี่น้อง แต่ว่ามันต้องรอเวลาไง เรื่องของเรื่องอะ แล้วระหว่างรอเวลาเนี่ย เขากลัวไม่มีจะกิน เขาก็เลยนี่แหละ ต้องขายคาร์บอนได้นี่แหละ กอไผ่ก็ได้นะพี่น้อง กอไผ่นี่ก็มีอยู่ในรายชื่อที่ว่าขายคาร์บอนได้ เพราะว่าเนี่ย ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องรดน้ำอะไรเลย มันโตขึ้นมาแล้วคือว่ามันไม่ตายง่ายๆ แหละ นอกจากมันจะหมดอายุนะ กอไผ่ หมดอายุมันก็ตาย ประมาณ 50 ปี แต่บวกลบเท่าไหร่ไม่รู้ บวกลบประมาณไม่เกิน 20 ลง แล้วแต่สายพันธุ์ พี่น้อง ต้นสะเดาที่มันขึ้นเองมันแข็งแรง มันโตเร็วมากๆ เลยเนี่ย อุ้ย มดกัดเลย โอ้ย โอ้ย ออกไป กูขอโทษ <coughs> มด ในป่าก็มีรังมดแดงอีกเนี่ยพี่น้อง ได้หลายกระทอกเลย ปลูกป่า ถ้าปลูกผลไม้นะพี่น้อง ปลูกผลไม้มันก็ร่มรื่น มันก็อะไร อ้าว ทำไมไม่ปลูกผลไม้ ได้ผลด้วย ได้อะไรด้วย ผลไม้มันต้องดูแล มันต้องใส่ปุ๋ย ต้องให้น้ำอะไรตามกำหนดตามเวลา ถ้าเป็นผลไม้ก็คือผลไม้ป่า ที่ผมคิดว่านะ เพราะว่าเราไม่ต้องดูแลไง <coughs> เราจะเป็นแบบธรรมชาติสุดๆ เลย ผมจะปลูกเรื่อยๆ <coughs> พยายามปลูกเรื่อยๆ นี่ก็ประดู่นะพี่น้อง 4 ปี 4 ปีก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ประมาณ 7-8 เมตร <laughs> 7 เมตร นี่ 4 เมตร 8 เมตรแล้ว ต้นที่สูงที่สุดเลย นี่กอไผ่สร้างความร่มรื่น ไว้ใช้ไม้ได้ด้วย กอไผ่ กินก็ได้ด้วย เครื่องจักสานได้ด้วย โอ้โห กอไผ่นี่มีประโยชน์เยอะ นี่ก็ประดู่พี่น้อง เพิ่งจะงอกขึ้นมาเลย ประดู่ก็เป็นไม้ระยะยาว ผมปลูกไว้ 17 ปีนะพี่น้อง 17 ปีอะ ตอนบวชนะ โอบ เกือบโอบแหละ เอามือแปะกัน มือไม่ใช่ปลายนิ้วชนกันนะ คือว่าปลายนิ้วมาชนข้อมือฝั่งนี้ ปลายนิ้วมือขวามาชนข้อมือมือซ้าย ปลายนิ้วมือซ้ายชนข้อมือมือขวาพี่น้อง 17 ปี ถ้า 20 ปีต้องได้โอบหนึ่งโอบ นี่ชิงชัน นี่ผมหยอดชิงชันไว้ไม่ขึ้น ขึ้นบางอัน ชิงชัน อันนี้ก็มีพวกสมอ แล้วก็ไม้อะไรวะ ลืมชื่อไปแล้ว ไม้นอก ก็ปลูกผสมผสานไปพี่น้อง เพื่อธรรมชาติ ถ้าเกิดปลูกป่าเราไม่ต้องดูแลไง เราดูแลแค่ 3 ปีแรก นอกจากนั้นมันจัดการให้เราเพิ่มมูลค่าให้เราตลอด นู่นต้นสักพี่น้อง ต้นสักเนี่ยก็ 4 ปี ผมปลูกไว้ 4 ปี ต้นสัก 4 ปี ต้นสักก็โตเร็ว 4 ปีก็มีลูกละ มีเม็ดให้เพาะละ ประดู่ต้นนี้ผมก็ปลูกไว้ 2 ปีอะ เกิน 2 ปีมาแล้วพี่น้อง นี่รอยกระเท่ามันเนี่ย ผมขุดไปกินแล้วได้หัวแค่เนี้ย ได้หัวแค่เนี้ย มันมือเสือ แต่ก็เหลือไว้เพาะต่อนะ แต่มันยังไม่ขึ้นเลย นี่ ปลูกป่าเราก็มีมันปลูกไปด้วยได้ง่ายๆ เลยพี่น้อง มันนี่ผมไม่ได้ดูแลอะไรเลย แล้วถ้าเกิดเรามีเป็นสวนเลยอะพี่น้อง มันก็ต้อง โอ้โห มันนี้ราคาดีด้วย มันมือเสือ เขาเรียกมันมือเสือหรือมันตีนช้างเนี่ย นี่ก็มดแดง เฮ้ย มีป่าก็มีมดแดง ไข่มดแดงนี่ก็ โอ้โห มีราคาพี่น้อง เป็นมูลค่าหมดพี่น้อง ถ้าของมีประโยชน์ก็มีมูลค่า ยิ่งมีประโยชน์มาก ยิ่งมีมูลค่ามากพี่น้อง คือป่าไม้มีประโยชน์มาก มีค่ามากจริงๆ อย่างกอไผ่กอเนี้ย นี่กอไผ่ที่สุกพี่น้อง น้ำมันเยอะ มีน้ำ แต่ผมก็ปลูกไว้กอเดียวแล้ว แต่ว่ามันอดทนไง แล้วก็แต่กอไผ่อดทนหมด ถ้าเกิดเป็นแล้วนะ แล้วไม้มันแข็ง หายากแล้วพี่น้อง ไม่มีคนค่อยปลูกแล้ว ก็เลยปลูกอนุรักษ์ไว้ แถวนี้ก็มีกระต่าย มีชะมด มีพังพอน มีหนูนาพี่น้อง มันก็มาหากินอยู่ตามแถวนี้แหละ ช่วงที่เขาตัดอ้อยเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วอะ มันก็มาอยู่ให้ผมเห็นอยู่บ่อยๆ ตามทุ่งนา <coughs> ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่า จะต้องปลูกให้ได้ 1,000 ต้นพี่น้อง ยันวันเราอายุเกษียณต้องมีต้นไม้ 1,000 ต้น ตอนนี้พ่ออายุ ปีนี้ผมจะอายุครบ 39 ปี ก็อีก 21 ปีก็ 60 21 ปีก็มีต้นประดู่ต้นละโอบนะพี่น้อง เกือบโอบกอดมิดนะ อย่างละ 200 ต้น รวมเป็น 1,000 ต้นนะพี่น้อง เอาไหมฮะพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติ <coughs> แล้วมีความมั่นคงยั่งยืน เรื่องอาหารการกินนี่มีตามธรรมชาติอยู่แล้ว เห็ด มดแดง เราก็ใช้ฝีมือ นี่ อย่างนี้สะเดานี่ก็ มดแดงผมเคยสอย แต่ว่าผมไม่ค่อยฝีมือในการแยกไข่ออกจากตัว <laughs> เวลาสอยไข่มดแดงนะพี่น้อง เวลาผมสอยไข่มดแดงหรือว่าขุดมันที่ปลูกกับป่าน่ะ ทุกอย่างที่ผมเก็บจากในป่าที่ผมปลูกต้นไม้เนี่ยมีความสุขมากพี่น้อง <coughs> ไม่เหมือนทำนา ไม่เหมือนปลูกข้าวโพดปลูกอะไร มันผลผลิตที่เก็บเกี่ยวอะ มันตลอดไปไง บางทีอะ อย่างมันเนี่ย อย่างมันที่ผมขุด ที่ผมปลูกไว้นะ เวลาผมขุดขึ้นมา เอ้ย โอ้โห ภูมิใจนะ ได้กินด้วย แล้วก็เอาหัวมันเอาไว้อย่างเก่าหน่อยนึง ให้มันเป็นเชื้อ ให้มันเป็นแม่พันธุ์ต่อไป เราก็ได้มีกินตลอดไปพี่น้อง ไม่ต้องรดน้ำเลย <coughs> ของอะไรที่มันอยู่กับป่านะพี่น้อง ตามธรรมชาติอยู่กับป่า มันจะไม่มีต้นทุนในการดูแลอะไรเท่าไหร่ และมีคุณประโยชน์เยอะพี่น้อง แต่ว่ามันไม่มีปริมาณที่เยอะเพียงพอไง กับการทำเป็นธุรกิจใหญ่โต มีป่า มีป่าปุ๊บ ซับน้ำได้ปุ๊บ มีไอความชื้นด้านล่างในฝนตกต้องตามฤดูกาลได้อีก ครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าสนับสนุนให้ปลูกป่ากันเยอะๆ เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวพวกโรงงานอ้อย โรงงานมัน โรงสีข้าวนี่จะเดือดร้อนนะ เพราะว่านั้น <laughs> ไม่เดือดร้อนพี่น้อง เขาฉลาด <coughs> คนพวกนี้เขาอ่านแผนการอนาคตได้เก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเขาจะเดือดร้อน เพราะเราไม่ทำนาทำอ้อยทำมันส่งเขา เดี๋ยวเขาก็มาเปิดทำโรงเผาถ่านจากกิ่งไม้ของเรานี่ไง โรงทำปุ๋ยจากใบไม้ของเรานี่ไงพี่น้อง ทีนี้ก็จะเป็นธุรกิจสีขาวเต็มตัว สีเขียวเต็มตัว ไม่ใช่ธุรกิจสีขาว ธุรกิจสีเขียว เพื่อธรรมชาติไง ธุรกิจสีขาวนี่คือธุรกิจถูกต้อง ธุรกิจสีเทานี่ก็อันนี้นิดหน่อย แต่ธุรกิจสีดำนี่คือว่าสกปรก ผิดกฎหมายอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยปลูกป่านี่คือธุรกิจสีเขียวพี่น้อง จะปลูก 1,000 ต้นเนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ ไม่ได้คิดจะซื้อต้นไม้ต้นละ 20 10 บาทแล้วนะ คือจะซื้อเมล็ดมาเพาะเม็ดละบาทเอง ลดต้นทุนไปอีก หาพี่น้อง จากต้นละ 10 เหลือต้นละไม่เกิน 5 บาท รวมค่าถุงค่าอะไร แต่ก็เวลานานไปอีกนิดนึง แต่ถ้าเกิดซื้อต้นใหญ่มาหน่อยนึงเลยนะ ต้นละ 10 บาทนะ เราไม่เพาะเอง เราก็ประหยัดเวลาไปปีนึง <laughs> แล้วแต่พี่น้อง ขอให้ปลูกอย่างเดียว ปลูกป่าเนี่ย มีความสุขมากๆ ยิ่งถ้าเราได้มีเห็ดแล้วนะ ถ้ามีเห็ด มีกิ่งไม้ เราก็จะภูมิใจไปเอากิ่งไม้มาก่อไฟทำกับข้าวเนี่ย โอ้โห เพราะว่ามันมาจากธรรมชาติ จากป่า สวนป่าของเราไง ช่วงแรกๆ เราก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่พี่น้อง ในป่าของเรา แต่ว่าถ้าเกิดวันเวลาผ่านไปนะ สัก 5 ปีเนี่ย ต้นไม้เราเนี่ยทำงานแหละ ไอ้นี่ตอบแทนเราแหละ กิ่งไม้ต้องมีแหละ ใบไม้ต้องได้แหละ หลายอย่างต้องเกิดขึ้นแหละ เพราะว่า 4 ปีเนี่ย 4 ปีพี่น้อง พะยูง 4 ปี ใหญ่ดีจังเนี่ย อันเนี้ย พะยูง 4 ปี โตเร็ว พะยูง อันนี้ต้นหว้าขึ้นเองตามธรรมชาติเลย ต้นหว้านี่ก็มดแดงชอบอยู่เนี่ยพี่น้อง มดแดงนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากป่านี่แหละ น้ำนี่ก็ แหล่งน้ำนี่ก็มาจากป่า เพราะว่ารากไม้เนี่ยมันแทงลงไปลึก แล้วมันก็มีความชื้นหยดลงไป ให้ดินชื้นไปอีก ไปอีก ช่วงหน้าฝนมันก็ดูดเก็บน้ำเข้าไปอยู่ในลำต้น ความชุ่มชื้นก็อยู่ในลำต้น เพราะมีน้ำ เราก็ได้ความชุ่มชื้นไปด้วย มันปล่อยมานิดหน่อยนะพี่น้อง <coughs> ทุกอย่างร่วมมือกันอย่างกลมเกลียวเลย ตอนนี้ก็มีเสียงแมคโครกำลังขุดสระไว้เก็บน้ำพี่น้อง แหล่งน้ำแหล่งสำคัญของผมก็กำลังขุดสระเพิ่ม เพื่อที่ว่าจะไว้เก็บน้ำไว้ใช้ในการดูแลสวนป่า ดูแลชีวิตของเรา นี่ก็มะฮอกกานี มีอยู่สองต้น โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม โอเคครับพี่น้อง